ก็กลับมาเจอกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเอาส์บวกเจอกับกลัดบัคครับนัดเจอกันในศึกบุนเดสลีกาประจำวันที่12มีนาเวลา 2:30 น.ครับ มาที่เจ้าบ้านเอาส์บวกนะครับที่อันดับที่13ของตารางผลงานของพวกเขาย่ำแย่ยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะครับแพ้ติดหลายเกมแล้วลงเล่นแต่ละเกมนี่เหมือนไม่อยากจับมือกับชัยชนะเลยครับวันนี้พบกลัดบักที่ฟอร์มรวมนั้นค่อนข้างดีถ้าหากเกมรับของเจ้าบ้านไม่ดีแล้วก็เกมนี้ผมว่าพังแน่นอนครับ มาที่ทีมเยือนอย่างกลัดบักนะครับผลงานรวมของพวกเขาตอนนี้นี่กลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วแต่ก็มีบางเกมนะครับที่ปล่อย3แต้มหลุดไปกลางอากาศแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับเพราะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วนี่ผมว่ากลัดบักทีมเยือนภาษีดีกว่าเยอะครับ เกมนี้มองแล้วกลัดบักจัด3แต้มครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ